ค่ะสวัสดีค่ะนะคะ ก็คำพันธ์เองนะคะ ก็ อยู่ฝรั่งเศสนะคะ เราย้ายครอบครัวมาอยู่ที่นี่ประมาณ สามสี่ ปีแล้วนะคะ ก็ มาใช้ชีวิตที่นี่เพราะว่า ลูกต้องมาเรียนที่นี่นะคะ ก็เลยย้ายมาอยู่ถาวรนะคะ นานๆทีก็ได้กลับบ้านนะคะกลับประเทศไทย วันนี้นะคะวันอาทิตย์เราก็ สามพ่อแม่ลูกนะคะ ก็ว่างนะคะ ก็ ขับรถออกมา ดูวิว รอบๆนะคะ แล้วก็มาฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ สวยๆ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ คลิปยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าปกติจะลงคลิปสั้น ก็เดี๋ยว รอบหน้าเราก็จะลงสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ความเป็นอยู่ของที่นี่ ให้ผู้ชมได้ดูกันนะคะ สวยงามมากนะคะที่นี่ เพราะเมืองล้อมรอบด้วยภูเขาแล้วก็ธรรมชาตินะคะ เป็นเมืองใหญ่ คลิปนี้ขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ